สวัสดีครับคุณผู้ชมที่เคารพทุกท่านนะครับวิเชียรบ้านทุ่ง วันนี้พาคุณผู้ชมมาชมการซ้อมรำหน้าเรือพระของวัดหัวค่ายนะครับ การซ้อมรำหน้าเรือพระ หน้าพนมพระของวัดหัวค่ายนะครับคุณผู้ชมครับซึ่งยังเหลือไม่กี่วันแล้วก็จะเป็นวันออกพรรษานะครับเป็นวันตักบาตรเทโวโรหณะหรือวันพระเจ้าเปิดโลกหรือวันที่พระพุทธองค์เสด็จจากสวรรค์ชั้นดาวดึงส์นะครับเมื่อแรม1ค่ำเดือน11นั่นเองนะครับคุณผู้ชมครับเพราะฉะนั้น วันออกพรรษาก็คือแรมขึ้น15ค่ำเดือน11เช้าสู่ของวันแรม1ค่ำ พระพุทธองค์ก็จะเสด็จจากสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ เพื่อลงมาสู่เมืองมนุษยโลกนะครับ โดยมีพระอินทร์มีเทวดาเนรมิตบันไดเงินบันไดทองนะครับลาดชันมาจากภูเขาสิเนนุราชนะครับ เมื่อพระพุทธองค์มีกำหนดการที่ เสด็จลงมายังเมืองมนุษยโลกนะครับก็มีเทวดามีเทพยดาก็ลงมาส่ง ถึงประตูเมืองสังกัสสะนคร ก็มีญาติโยมพุทธบริษัททั้งหลายนะครับได้มาต้อนรับแล้วนำอาหารหวานข้าว มาตักบาตรต่อพระพุทธองค์นะครับเมื่อคนที่ทราบข่าวหลังๆเข้าไม่ถึงก็เลยประดิษฐ์คิดค้นข้าวต้มมัดข้าวต้มลูกโยนนะครับจึงเป็นที่มาของข้าวต้มในช่วงออกพรรษานั่นเองนะครับก็เพียงโยนด้วยแรงศรัทธาต่อ บาตรพระพุทธองค์นะครับก็ลงในบาตรพระพุทธองค์ทุกคนหลังจากนั้นแล้วพระพุทธองค์ก็รับบาตรหมดแล้วให้เนรมิตว่านรกสวรรค์เพื่อที่จะให้พุทธบริษัทได้เห็นว่าเมืองสวรรค์อยู่กันสุขสบายนะครับ กินอาหารกายทิพย์เมืองนรกตกทุกข์ทรมานแสนสาหัสนะครับเมืองอเวจีอยู่กันด้วยไม่มีความบันเทิงรื่นเริงใดๆทั้งสิ้นเพราะฉะนั้น พระพุทธองค์ก็ได้เนรมิตเห็นจนพุทธบริษัทตื่นตาตื่นใจนะครับหลังจากนั้นแล้วก็นิมนต์พระพุทธองค์ประทับบนบุษบกแล้วชาวบ้านก็แห่แหนรอบเมืองสังกัสสะนครจนเป็นที่มาของประเพณีลากพระหรือชักพระนั่นเองนะครับแล้วก็ได้นำเอาพระพุทธรูปซึ่งเป็นตัวแทนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ได้รูปมาแห่แหนแทนพระพุทธองค์นั่นเองนะครับจึงเป็นที่มาของงานประเพณีลากพระนั่นเองนะครับคุณผู้ชมครับขณะนี้ตอนที่ผมยืนพูดอยู่นี้ฝนก็ตกโปรยปลายลงมานะครับทุกปีเลยครับด้วยความศรัทธาด้วยความเลื่อมใสของ ชาวบ้านนะครับที่มาช่วยกันซ้อมรำเพื่อที่จะลากจูงเรือพระจากวัดหัวค่ายอย่างนี้นะครับอยู่ที่ตำบลทรายขาวค่อยๆเคลื่อนลากเต้นรำร้องรำทำเพลงไปเรื่อยๆให้ชาวบ้านสองฝากฝั่งถนนก็ได้ชมบุญบารมีของเรือพระเพื่อที่จะมุ่งหน้าไปสู่หน้าสำนักงานเทศบาลตำบลหัวไทรอำเภอหัวไทรจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับซึ่งปีนี้จัดใหญ่นะครับ3คืน จัดใหญ่นะครับ3คืนเริ่มตั้งแต่คืนวันที่ 17 18 19 เดือนตุลาคมปีพุทธศักราช 2567 นะครับคุณผู้ชมครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวจะได้ชมบรรยากาศ นะครับในยามค่ำคืนนะครับซึ่งตอนนี้พระคุณเจ้าและก็มีช่างศิลป์ที่ได้มาทำตกแต่งเรือพระนะครับก็คิดว่าคงจะเสร็จ ในไม่กี่วันข้างหน้านี้นะครับคุณผู้ชมครับ
ถ้าไม่มีก็ที่อะไรก็ได้แต่พี่จะพูด
ว้าว พูดกัน
นี่
มา
พูด พูดแดงก็ได้นะคือไอ้นั่นเราไปแกรับดูได้เราบอกเลย